สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้กิ่งก็มีรถใช้งานในครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นมารีวิวให้รับชมกันนะคะสำหรับคันนี้ที่กิ่งเลือกมาเป็น Toyota Avanza นะคะ หนึ่งจุดห้า S Touring นะคะ ปี สองพันสิบห้า สีขาวสวยๆเลยคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตให้รอบคัน บอกเลยนะคะ รถสวยๆ สภาพดีๆเลย ของเราจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ ถ้าใครที่สนใจหรือว่าหารถใช้งานอยู่ติดต่อมาหากิ่งได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง คันนี้ราคาของเราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆ สบายๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กิ่งด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ และก็จะไม่พลาดในการอัปเดตรีวิวรถใช้งานสวยๆนะคะอ่าสำหรับคันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบห้า แต่ว่าระยะการใช้งานอ่ะใช้ไปอยู่ที่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ รถยังสวยสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวกิ่งพาไปรับชมรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับไฟหน้าคันนี้นะคะ รายละเอียดสวยๆ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ เป็นไฟ multi-reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะคะ ด้านล่าง กระจังด้านหน้าสีขาวสวยๆนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมเส้นเงาๆ และก็โลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางให้แบบนี้เลย สีตัวรถเป็นสีขาวนะคะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมๆเลย ไม่มีรอยเฉี่ยวชนหรือว่า รอยอ่าสะเก็ดหินต่างๆนะคะ สีรถสม่ำเสมอแบบนี้เลย ของเรานะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำแน่นอน ถัดมานะคะ รายละเอียดตัวล้อจะได้ไปพร้อมกับล้อแม็กเลยนะคะ ยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลย โครงสร้างภายในซุ้มล้อนะคะ ถือว่าสมบูรณ์มากๆ รายละเอียดตัวโช้คนะคะ ไม่มีล้มไม่มีเอียงนะคะ หรือว่าคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมเนี่ยแทบจะไม่มีเลย สภาพสวยมากๆนะคะ สเกิร์ตอย่างที่แจ้งไปมีติดมาให้รอบคัน เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ สวยงามชัดคมเลย คันนี้ยังไม่มีฟิล์มติดให้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจ กิ่งติดฟิล์มให้ฟรีนะคะ รอบคันเลย เลือกรายละเอียดความเข้มความสว่างมาได้เลยนะคะ ในรายละเอียดของ ตัวฟิล์มเนาะอ่ะในส่วนของตัวกระจกนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะคะ เสาอากาศจะอยู่ตรงด้านข้างนะคะ ที่เปิดประตูด้านนอกจะเป็นสีขาว สีเดียวกับตัวรถเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของตัวด้านท้าย ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยชน มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะ กล้องมองหลัง รายละเอียดสวยเดิม เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า จี นะคะ คันนี้ อ่ะ ขอโทษทีเป็น หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ Touring สปอยเลอร์ด้านบนติดมาให้เรียบร้อย นะคะ มีไฟ เบรกดวงที่สามมาให้ด้วย การปลดปัดน้ำฝน ด้านหลังติดมาพร้อมเลยนะคะ อักษรสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบ โครงสร้างสวยใหม่มากๆนะคะ คันนี้รถที่เพิ่ง เข้ามาเองนะคะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาเอง รายละเอียดตัวรถสวยๆเลย ราคาไม่แรงด้วยนะคะ คันนี้ ถ้าใครที่สนใจกิ่งบอกเลยนะคะ ว่าคุ้มมากๆ เอาไปใช้งานในครอบครัวหรือว่าเอาไปต่อยอดธุรกิจได้เลย รถพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ มาต่อที่ภายในกันเลยนะคะ คันนี้เขาจะคุมโทนด้วยสีดำ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆเลย นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ไม่มีรอยแตกเลย เนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ของตัวอ่าเบาะเนาะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สีดำ มีตัวโหมดให้เลือกเล่นนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าจะปรับ วิทยุจากพวงมาลัยได้เช่นเดียวกัน มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะ เรือนหน้าปัดต่างๆ ไม่มีรอยแตกร้าว ตัวอักษรเห็นชัดเจนนะคะ คันนี้มีจอมาให้ด้วย เป็นจอ Android Touch Screen นะคะ ด้านอ่าตรงกลางเขาก็จะมีสลักเป็นลวดลายที่ตกแต่งออกมาแบบ ทูโทนนะคะ คอนโซลจะเป็นสีดำ ถือว่าลงตัวและโดดเด่นมากๆนะคะ ภายในนี่ดูสะอาดสะอ้านดูสบายตามากๆ ด้านบนหลังคานะคะ มีแอร์ราวมาให้ด้วย นะคะ ยาวๆแบบนี้เลย รับรองว่าความเย็นเนี่ยทั่วถึงตัวรถแน่นอนนะคะ ป่ะเดี๋ยวพาไปรับชมรายละเอียดด้านหลังกันต่อเลย อ่ะ เดี๋ยวพารับชมโครงสร้างกันนิดนึงนะคะ อย่างที่แจ้งไปของกิ่งจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ รถที่นำเข้ามาเนี่ยค่อนข้างคัดเกรดเลยทีเดียว นะคะ รายละเอียดโครงสร้างต่างๆ นี่ก็แทบ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะคะ รถไม่มีกลับสีมาแน่นอน ไม่เคยตีลังกานะคะ รายละเอียดสเปคเดิมๆ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ มาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว นะคะ เป็นสีดำ เบาะสวยๆ มีหมอนรองคอมาให้ด้วย คันนี้จะเป็นรถที่ใช้ในครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่ง นั่งได้แบบว่าสบายๆเลย ด้านหลังจะมีเบาะเสริมมาให้นะคะ พับได้ เผื่อใครต้องการใช้พื้นที่นะคะ วางของวางสัมภาระต่างๆ แอร์ราวมีมาให้ทั่วถึงตัวรถอย่างที่แจ้งไปนะคะ มีมา ให้ทั้งหมด เย็นถึงด้านหลังแน่นอนนะคะ ประมาณนี้เลย ในราคา สี่แสน กว่าบาทนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานนะคะ เอาไปใช้ในครอบครัว พา รับส่งน้องไปโรงเรียนนะคะ หรือว่าเอาไปขายของนะคะ บรรทุกของนี้ได้เลยนะคะ วางสิ่งของสัมภาระได้พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ถ้าต้องการ อ่า เบาะนั่งก็เอาขึ้นมาได้เลยนะคะ มันพับได้ รายละเอียดตรงฝาท้ายนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ เนียนๆแบบนี้เลย รอยเม็ดอาร์คนะคะ ชัดเจน ฝาท้ายไม่มีการเปลี่ยนถอดนะคะ ดูตามรอยเม็ดอาร์คได้เลย รถโครงสร้างเดิมๆ สเปคเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Avanza นะคะ หนึ่งจุดห้า S Touring นะคะ ปี สองพันสิบห้า ราคาตั้งขายนะคะ สี่แสน อ่ะ ขอโทษ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่หารถใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ขึ้นนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนติดต่อมาได้เลย คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมถ้าสนใจ inbox มาได้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ไกลไม่ต้องกังวลนะคะ ทางกิ่งมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ